ที ไอ ดี แอล โอ อาร์ บริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนครับ แฟลชชีตก่อน ธุรกิจการเงินเงินทุนและหลักทรัพย์ครับ สินเชื่อนะ เป็นสินเชื่อนะครับ ไอ พี โอ สามสิบหกบาทห้าสิบตังค์ พา สามจุดเจ็ด นะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ติดล้อครับ รายย่อยจัดไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รายใหญ่เป็นแบงก์กรุงศรีแล้วก็บริษัทนะครับ ถือเยอะเลยนะครับ สองบนแรกนะครับ ถือเยอะเลยนะครับ ก็เป็นแล้วก็เป็นกองทุน เป็นกองทุนไทยประกันชีวิตก็ถือนะครับ เอ เอ ก็ถือนะครับ ไม่มีบุคคลเลยนะจ๊ะงบการเงินติดล้อครับ หนี้สิน สี่หมื่นสามพันสามร้อยหก ล้าน สินทรัพย์รวม ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านครับ หนี้เยอะนะ กำไร สองพันสี่ร้อยสิบหก ล้านนะครับ กำไรไตรมาสแรกปี หกสี่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านครับ เจ็ด สี่ ยี่แปด อืม เอา อี ยี่สิบ ครับ ปันผลไม่มีนะ นะครับ ปันผลไม่มีนะงบก็ถือว่าโอเคครับ กำไรดีเลยนะครับ หนี้สินก็มีบ้างนะครับ สำหรับธุรกิจแบบนี้นะครับ ดูกราฟติดล้อครับ ราคาปัจจุบัน สี่สิบห้าบาทห้าสิบ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สี่สิบห้าบาทสิบเอ็ด ตังค์ มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นนะ ติดล้อเนี่ยไม่ต้องไป time frame อื่นเลยครับ time frame day เนี่ยเห็นครบๆเลยนะ ครบๆเลยนะครับ ติดล้อทำราคาสูงสุดไว้ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ ตังค์ปรับฐานเตี้ยสุด สามสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์ ไอ พี โอ เท่าไหร่ ไอ พี โอ เท่าไหร่ สามสิบหกจุดห้า ถูกไหมนะครับ สามสิบหกจุดห้า นะ อ่ะ ขยายกราฟหน่อย ถามว่าตีเส้นเทรนเส้นกดได้ไหม ได้นะครับ นี่ครับ ตียอดแรกจาก ห้าสิบห้าจุดห้า ลงมาหา สามสิบแปดจุดห้า ครับปรับสีนะครับ นี่ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าติดล้อเนี่ย เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นี่นะครับ นี่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ สี่เอ็ด อ่า ตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ สี่เอ็ด แต่บอกเส้น สองร้อย วันบอกว่าไม่ใช่ ติดล้อเนี่ย กลับเป็นขาขึ้นเนี่ย ต้องยืนเหนือ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ยืนไหม เริ่มทะลุเส้น สองร้อย วันจำได้ไหมครับ การทะลุเส้น สองร้อย วันเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีทะลุแล้วก็ย่อก็ได้ หรือทะลุขึ้นมาสูงสูงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มาทะลุปุ๊บ แล้วก็มีย่อ ซับแรงขายแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปทะลุต่อ แล้วค่อยย่อกลับมา test เส้นแล้วก็ไปต่อ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรกติดล้อ โลของแท่งเทียนใช้เป็นแนวรับได้ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ แนวรับถัดมา สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นี่เป็นแนวรับหลังพิงฝาไปแล้ว ไม่ควรหลุด ถ้าหลุด สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ โอ้โห มันจะวิ่งลงไปหา สามสิบแปดจุดห้า นะครับ แนวต้านแรกครับ สี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ ถ้าผ่านแนวต้านไฮของแท่งเทียนล่าสุดไป ถามว่าจะไปไหน มันจะขึ้นต่อไงนะครับ แนวต้านถัดไป สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ครับ อ้าว หมดแล้วอะไม่เห็นไฮของโลแท่งเทียนแล้วอะมองไป ห้าสิบห้าจุดห้า เหรอ ไม่ใช่ครับ เห็นแท่งแดงยาวๆ แท่งแรกที่เขาเข้าตลาดไหมครับ คุณแบ่งครึ่งแท่งก็ได้ ใช้สายตาแบ่งเลย ตัวนี้ได้ไหมอตีสักห้าสิบเป็นไง เลขกลมๆห้าสิบไหม แบบนี้ก็ได้ครับ ถูกไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือ หรือ ไม่ใช้ห้าสิบก็ได้ ใช้ราคาในกระดานก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ สี่เก้า ห้าเอ็ด ห้าสาม แล้วถึงจะไป ห้าสิบห้าจุดห้า อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สรุปแผนติดล้อครับ แนวรับแรก สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แนวรับหลังพิงฝาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า ไม่ควรหลุด เพราะถ้าหลุดมันจะวิ่งลงไปหา สามสิบแปดจุดห้า นะครับ แนวต้านแรก สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า คือไฮแท่งเทียนปัจจุบัน แนวต้านถัดไป สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ครับ แนวต้านถัดไปก็จะเป็นมองทีละบาทก็ได้ครับ สี่สิบหก ก็ไป สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ทีละอย่างนะ ไปทีละ step ก็ได้ สี่สิบเก้า ก็ไป ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ถึงจะไปมอง ห้าสิบห้าจุดห้า คือเราใช้ราคาในกระดานเป็นแนวรับแนวต้านถัดไปครับ ติดล้อก็ประมาณนี้ครับ ใครมีอยู่ก็ถือต่อได้ครับ ถ้ายังไม่หลุด สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ยังปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะ มองจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็น่าจะทราบว่า บุคคลถือไม่มี ถ้ามุมมองก็เหมือนเป็นหุ้นของบริษัทและกองทุนถือส่วนใหญ่นะครับ คนที่เป็นบริษัทและกองทุนถือเนี่ยเขาถือหุ้นในระยะยาว สร้างกำไรในระยะยาว การทำราคาของหุ้นในระยะยาวประมาณนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อย สี่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรู้อนาคตได้ครับ รู้แต่ว่าตอนนี้ถ้ามันขึ้นอยู่เหนือ สี่สิบห้าจุดสิบเอ็ด สตางค์มุมมองเป็นขึ้น และอ่านแนวรับแนวต้านถัดไปครับ ติดล้อประมาณนี้ครับ คนมีก็ เผื่อติดสูงเผื่อติดสูงนะครับ รอเขาได้ครับจะกลับไปรับคุณ และมีโอกาสคุณจะได้กำไรในระยะยาวด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ